ถ้าหากคุณผู้ชมเป็นคนหนึ่งที่ชอบเกมต้นน้ำ เกมโดนต้ม เกมต้มน้ำ เอ้ย เกมต้นน้ำ เออโหสะกดผิดเหลือเกิน ก็ขอพบกับเกม Unicorn Crypto เอ้ย ต้อง Crypto Unicorn ดิ Crypto Unicorn นี่มีเอฟเฟกต์ด้วย มันต้องแบบวุ้งวิง ฟุ้งฟิง อะไรอย่างงี้ นะ ตายตายเจอดูหนุ่มคนนั้นสิ ฉันไม่สนใจหรอกนะ ฉันสนใจเธอ จริงเหรอ ใช่แล้ว ฉันสนใจเธอ แล้วตู่มาทำอะไรฟะเนี่ย ก็ไม่รู้สิครับ คือค่ายเกมนี้นะครับ เป็นค่ายที่ เอ่อกำลังจัดตั้งนะครับ แล้วก็ทำเกมขึ้นมา ซึ่งค่ายเกมลูกาล่านะครับ เป็นค่ายเกมที่ เอ่อ น่าจะรู้จักกันหลายๆคนนะครับ ที่ บางคนบอก เอ่อ รู้จักเหรอครับ อาจจะไม่รู้จักกันก็ได้ นี่คือหน้าตาของคนทำนะครับ ที่บอกว่ารู้จักเพราะอะไรครับ เพราะว่า ค่ายเกมนี้ครับ เขาเอาคนที่ทำนะครับ ทีมนะ ทีมทำเนี่ย มาจากหลายประเทศครับ มีประเทศสหรัฐด้วยนะ ในอเมริกานะครับ ก็จะมีค่าย อี เอ เห็นไหมครับ นี่คือ partner นะ อันนี้คือทีมนะ ทีมที่ทำเกมใหญ่ๆนะ อันนี้ Star Wars นะครับ ที่ทำ Star Wars อันนี้ที่ทำเอ่อเกม StarCraft นะครับ ส่วนอันนี้ก็ Devil May Cry นะ อันนี้ไม่แน่ใจ อันนี้ก็ ก็เรียกว่า ทำบนแพลตฟอร์มนี้ด้วยนะครับ แต่ว่าไม่ได้ทำเอ่อ Unreal สี่ นะ ถ้า Unreal สี่ ผมว่าก็อันนี้ก็ได้อยู่เหมือนกันนะ แต่ว่า Unreal สี่ ภาพจะสวยกว่านะครับ อันนี้มันจะทำง่ายกว่า เอ่อ ก็ อ๋อ อันนี้ อันนี้มันจะเหมาะกับ เอ่อ เกมในเว็บไซต์มากกว่าครับ Unreal สี่ ส่วนใหญ่มันจะเป็นแอปพลิเคชันนะครับ ทำบนแอป อืม ใช่ใช่ใช่ อันนี้จะเหมาะกับการทำบนเว็บ ก็ประมาณนี้ครับ อันนี้คือค่าย น่าจะรู้จักกันอยู่ บางคนอาจจะรู้จัก ที่เหลือก็ได้นะครับ ผมรู้จักแค่เนี้ย เพราะผมเป็นสายเกมเมอร์ครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเกมกันดีกว่า ดูพี่สิงโตครับ อันนี้ยังไม่ได้ออกมานะครับ ต่อไปน่าจะมีเกมแนวพวก เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี นะ เออ เกมนี้นะครับ จะเป็นอะไร เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างรายละเอียด ก่อนอื่นเราก็มาชมเรื่องของตัวละครนะครับ มัดคอตต่างๆ บางคนบอกว่าชอบตัวนี้ครับ แต่ง แบบ เป็นม้า ม้า ม้าไก่อะไรเงี้ย ก็ดูแบบเท่ดี อ่า เกมนี้ครับ ก็จะมีเรื่องของไข่นะครับ ที่นำมาฟัก แล้วก็โต นะ เป็นอย่างนี้ แล้วก็พอ อีโว หมายถึงว่าอาจจะใช้หินแปลงร่างนะครับ คล้ายๆโปเกมอน ปั๊บ เปลี่ยนร่าง จ้า อะไรอย่างงี้ เรื่องของ land นะครับ มีเรื่องของ land ใน land ก็จะมีภูมิประเทศต่างๆ เห็นไหมครับ มีหิมะ แล้วก็แบ่งเห็นไหมครับ สามารถซื้อ land ได้ แปลว่าเกมนี้จะมีนายทุนครับ มีเรื่องของการแข่งขันนะครับ Racing ครับ อันนี้คือวิ่งแข่งกัน การแข่งขันก็คือการประชันนะครับ ต่อสู้แบบว่าอาจจะเป็นแบบเหมือน พี วี พี อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะมีอัศจรรย์ให้คนดูนะครับ อันนี้ยังไม่มานะครับ โหมดอื่นๆ อ่าเรามาดูภาพรวมกันนะครับ เกมนี้เนี่ยจะเป็นเกมแนว Turn Based อาร์ พี จี ผสมกับเกมแนวแข่งแข่งขัน แล้วก็เป็นแนวแบบว่าเอ่อรวมถึงกับการ battle แบบสนุกสนุกอ่ะ เอาง่ายๆว่าเกมนี้มันเป็นการรวบรวมหลายหลายๆแบบรวมๆกันนะ ซึ่งนี้เขาก็ยังไม่เปิดเผยโหมดนะครับ แต่บอกเลยครับว่าโหมีทั้ง Turn Based มีทั้งแข่งขัน มีทั้งต่อสู้โหแบบรวมอะครับ แล้วก็เป็นเกมแบบ community ด้วยนะ คือแบบว่าให้คนมาคุยกันอะไรพูดคุยกันได้ แล้วก็มีการขาย land ด้วยนะครับ ซึ่งการขาย land เนี่ยก็จะแบ่งเป็นพื้นที่ต่างๆนะครับ ดังภาพแบบนี้เลย เป็นพื้นที่เนี่ยที่นายทุนสามารถซื้อนะครับ แล้วก็นำมาทำการขายหรือว่าให้คนเนี่ยมาสร้างภายใน land ของเขาได้ครับ ซึ่งการสร้างใน land เนี่ยมันเหมือนคล้ายๆกับเออพอสร้างใน land เนี่ยก็จะได้คล้ายๆแบบการขุดอะเหมือนคล้ายๆ node ครับ ซื้อ node แล้วก็จะได้เป็นเปอร์เซ็นต์แบ่ง แต่ผมยังไม่รู้ว่าเขาแบ่งยังไงนะครับ แต่ว่ารูปแบบเนี่ยน่าจะคล้ายๆกับเกม Sandbox เนาะ ก็คือซื้อพื้นที่ไว้แล้วถ้าเกิดใครอยากมาลงทุนก็มาลง แล้วก็ใครที่อยากเช่าหรือว่าอยากที่จะมาเขาเรียกว่ามาลงทุนใน land นี้ครับ หรือในดินแดนเนี้ยอาจจะต้องเสียเงินในการเช่าครับ กับเจ้าของที่ซื้อที่ดินนี้นะครับ ก็เหมือนกับปล่อยเช่าที่ดินนั่นแหละครับ ในส่วนของคนที่มาสร้างนะครับ เขาก็มาเช่าแล้วก็มาสร้างสรรค์ให้มันสวยงามครับ พอสร้างสรรค์ให้สวยงามเนี่ย รายได้ก็จะมาจากอย่างเช่นเนี่ยครับ มันก็จะมีกิจกรรมต่างๆ ภายใน map เนี่ย อย่างเช่นการแข่งขัน การ battle นู่นนี่นั่น ภายใน map เหมือนกับว่ามันก็เป็นเกมที่ดูแล้วแบบฟอร์มใหญ่เหมือนกันเหมือน Sandbox เลยนะครับ อาจบางคนอาจจะไม่ชอบ เกมนี้นะครับก็จะเป็นเอ่อเกมแนวแบบฟาร์มด้วยนะครับ สามารถทำฟาร์มได้ด้วย ฟาร์ม gameplay นะครับ แล้วก็ตามด้วยนี่ครับ โอ้โห เยอะแยะเลยนะ ก็คือหลักๆนะครับ มันเป็นแนวแบบว่าเปิดด้วยฟาร์มก่อนนะครับ คือมันทำฟาร์มนั่นแหละ แต่ว่ามันมีกิจกรรมอย่างอื่นให้เล่นนะ มี turn-based มี battle นะ โดยเอ่อมีแผนที่จะเพิ่มให้มากกว่านี้ด้วยนะ โอ้โห เรียกว่านี่ยังไม่หมดนะครับ อนาคตเนี่ยเขาจะขยายอีกนะ ก็เรียกว่า โอ้โห เป็นเกมที่น่าติดตามมากเลยนะ เออ ในส่วนของเกมนะครับ รูปแบบเกมจะเล่นได้แบบฟรีก็มีนะครับ ก็คือเป็น free to play นะครับ หรือ pay to earn ถ้า free to play เนี่ย ผมว่าน่าจะได้รายได้ แต่อาจจะไม่ได้เยอะนะ ต้องดูว่าเขาจะให้เป็นรูปแบบไหนนะครับ โอเค เรามาดูในการเล่นนะครับ อย่างแรกเลยฟาร์มครับ ฟาร์มเนี่ยก็จะมีแบ่งเป็นทั้งหมด สี่ ส่วนนี้นะครับ มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ อันแรกครับจะเป็นเวิร์กช็อปครับ ก็คือเป็นสถานที่ที่ให้สามารถผลิตวัตถุดิบ เมื่อผ่านไปเวลานานนะครับ เราก็สามารถสร้างวัตถุดิบขั้นสูงได้ก็เหมือนการ craft ของครับ แล้วก็เอาไปขายในตลาดได้ครับ เหมือนตกแต่งร่างกายที่เราเห็นเจ้าแกะนะครับ ที่เป็นม้า อ่า แล้วก็ผู้เล่นนะครับสามารถปลูกนะ เป็นเอ่อเบอร์รี่ ผลเบอร์รี่ต่างๆ เป็นผลไม้ต่างๆนะครับ แล้วก็ให้เติบโต มันก็จะมีระดับของมันอยู่นะ เห็นไหมครับ พื้นฐานยากในตำนานนะครับ มันก็จะมีแยกแต่ละชนิด ต่อมาครับก็จะเป็นสถานที่รับเลี้ยงนะ ก็คือเป็นการวิวัฒนาการหรือการเกิด เหมือนคล้ายๆ เออเป็นแบบ เป็นอู่อะครับ หรือว่าเรียกว่าเป็น เออ เป็นสถานที่เพาะเลี้ยง เราก็จะได้เหมือนเป็นเปอร์เซ็นต์จากตรงนี้ สมมติว่าคนที่มาใช้บริการนะครับในการ เอ่อ craft นะครับ หรือว่าในการวิวัฒนาการเนี่ย มันก็ต้องต้องเสียเหรียญใช่ไหมครับ คนที่เป็นเจ้าของนะครับ ภายในเนี้ยก็จะได้ครับ อ่า ในส่วนของคอกม้าครับ ตัวต่อมานะครับ ก็คือจะเป็นตัว NFT Unicorn NFT นะ เออ ก็คือของเราเอง ในส่วนของสิ่ง เอ่อ การสร้างสิ่งต่างๆเนี่ย ปาร์ตี้ ต้องรอในอนาคตนะ ยังไม่มี แล้วก็การเล่นนะครับ ใช้กลยุทธ์ยูนิคอร์น การอัปเกรด การเพิ่ม การฟื้นพลังงาน ก็ต้องใช้คอกม้าครับ สรุปแล้วมันก็จะเวียนเป็น community อยู่อย่างนี้ครับ อ่า มีปลูก ทำรายได้ ตรงนี้ก็ได้รายได้ ตรงนี้ก็รายได้ครับ ตรงนี้ก็รายได้ โอ้โห สุดๆ แต่เกมดูต้องใช้เวลาเล่นมากเลยอะ เออ เนี่ยครับ เวิร์กช็อป แล้วก็เวียนครับ ปึ๊บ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  นี่ประมาณนี้นะครับ งานหัตถกรรมนะ โอเค ชุมชน เพ ปึ๊บ แล้วก็มานะครับ เริ่มปึ๊บ มาตรงนี้ multiplayer อันนี้ก็คือเป็นระบบต่างๆที่เขาวางไว้นะครับ นี่ครับ ผู้เล่นเนี่ยจะใช้พลังงานหนึ่ง เอ่อ ยูนิคอร์นนะครับ ยูนิคอร์นนั้นจะถูกครอบครองด้วยระยะเวลาหนึ่ง ในระหว่างนั้น ยูนิคอร์นจะไม่สามารถใช้กับโหมดการเล่นอื่นๆได้ อ๋อ ก็มันน่าจะมีพลังงานบอกครับว่าม้าตัวหนึ่งอาจจะมีสักสิบ อาจจะเล่นได้สิบครั้ง แล้วก็กดเล่นปุ๊บ อันนี้เล่นปุ๊บ อันนี้เล่นปุ๊บ อันนี้ คืออยู่ที่ว่าเราจะเล่นอันไหนครับ พอเราเล่นหนึ่งเกมเนี่ย เออ พลังงานก็จะลดไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะ ในส่วนของการเล่นการแข่งขันนะครับ การแข่งขันเนี่ยก็จะมีชิงนะครับ เนี่ยครับ ผู้ชนะ ก็จะได้ของรางวัลต่างๆครับ รองชนะตึ๊ดๆๆไม่ผ่านวัสดุเล็กน้อย ก็คืออย่างน้อยก็ยังได้นะครับ ยังได้อยู่นี่ครับ ตามสเต็ปแข่งปั๊บ อันนี้รางวัล หนึ่ง สอง สาม พอเข้าใช้ก็นั่นแหละครับ การแข่งรถก็คือเอาม้ามาวิ่งแข่งกันนะ ก็คือเอาม้าเนี่ยมาวิ่งแข่ง การวิ่งแข่งเนี่ยก็จะมีของรางวัลมีสถิติเก็บไว้นะครับ ซึ่งค่าสถานะต่างๆของตัวม้าเนี่ยก็จะมีผลนะครับ มันน่าจะมีบอกเงี้ยครับ พวก top speed มีเรื่อง speed เรื่องของ เอ่อ เรื่องของความไว ความคล่องตัวก็ว่าไปเหมือนรถนะครับ มี drift มีอะไรอย่างงี้นะ ต่อมาครับการต่อสู้ครับ การต่อสู้เนี่ยยังไม่มีภาพนะครับ เพราะว่าเอ่อเขาจะเปิดในไตรมาสที่ สี่ หรือเป็น roadmap ของ สี่ ครับ จะมีเป็น อาร์ พี จี ครับ ประกอบด้วย พี วี อี และ พี วี พี นะ ก็คล้ายๆอารมณ์ Axie เลยนะ เออผมว่าเกมนี้น่าจะไปได้ไกลนะครับ โหระบบเยอะมากครับ มีทั้งแบบ คือครบ loop อ่ะเขาแบบว่ากินครบ loop มากเลย แล้วก็ในส่วนของทรัพยากรนะครับ ก็จะเป็นตัว NFT กับตัว land นะครับ ก็คือพื้นที่ อ่า เดี๋ยวเรามาดูครับในส่วนต่างๆ อันนี้จะเป็นส่วนของม้านะครับ ดู โอ้โห ชอบว่ะ อ่ะ นี่คือการหมุนเวียนครับ ก็คือหนึ่งนะครับ เราจะใช้เหรียญตัวนี้ครับ ยูนิคอร์น เอาไปซื้อไข่ ต้องใช้นี้ด้วยขวด เอาไปซื้อไข่ รอเวลาฟัก หลังจากนั้นก็ต้องซื้ออีก มา burn แล้วก็ evo ปั๊บกลายเป็นตัวนี้ หมายความว่าซื้อแลก มาแลกเป็นไข่ burn ละ burn เหรียญทิ้งละ รอ กด speed ได้มั้งเนี่ย กด speed อาจจะ burn เหรียญปุ๊บ burn เหรียญ ฟัก evo burn เหรียญ แล้วก็ออกมาเป็นตัวนี้ เอาไปปล่อยขาย วน วน loop อ๋อ วน loop ประมาณนี้ อืมอืมประมาณนี้ครับ แล้วก็จะมีการนี่ครับ ยีนหลักยีนด้อย คือมันมีการแบ่งก็คล้ายๆโอกาสนั่นแหละครับ สมมติว่าเราเปิดปั๊บ เราอาจจะมีโอกาสได้ตัวดี ตัว rare ตัว common หรือว่า super rare อะไรอย่างนี้ ก็มีโอกาสที่จะได้เห็นไหมครับ แล้วก็แต่ละสายพันธุ์นะครับ มันจะมีความแตกต่างของแต่ละตัวนะ ซึ่งมันจะมีทั้งหมดมีเพียงแค่ แปด รูปแบบนะครับ เออแล้วก็ผู้เล่นเนี่ยมี สอง ทางเลือกในการผสมพันธุ์ยูนิคอร์นนะครับ หากต้องการผสมพันธุ์ยูนิคอร์นของตัวเอง สอง ตัว และพวกเขาสามารถ เอ่อทำได้ในการ อ๋อ พวกเขาไล่ยูนิคอร์นในตลาด ก็คือเขาสามารถซื้อนะครับ ในตลาดเนี่ยเป็นยูนิคอร์นอย่างเงี้ยอาจจะมีขาย เพราะว่าถ้าลุ้นเนี่ยอาจจะแบบบางตัวอาจจะดีแล้วเราก็ไม่อยากผสมใช่ไหมเอามาผสมแบบแบบเป็นอย่างเงี้ยตัวเนี้ยผสมกับตัวเนี้ยแล้วออกมาตัวเนี้ยก็คือเราสามารถไปหาซื้อตัวเนี้ยในตลาดได้นะครับ แล้วก็นำมาผสม เรื่องของยีนมันก็คือการแบ่งธาตุนะครับ มันคล้ายๆกับใครดู My Little Pony บ้างครับ ถ้าเกิดใครเคยดูเนี่ยก็คอมเมนต์กันได้นะ มันจะมีข้างๆตรงแถวแถวบริเวณสะโพกของม้านะครับ มันจะมีแปะเป็นรูปสัญลักษณ์อยู่ แต่ละคนเนี่ยก็จะมีสัญลักษณ์ที่มีพลังแตกต่างกันไปนะครับ เนี่ยครับ มันก็จะมีเอ่อเขาเรียกว่าเป็นพลังของยีนนะครับ ซึ่งแต่ละยีนเนี่ยก็จะมีแบ่งเป็นพลังต่างๆนะครับ มี Speed Power Attack Defense อ่า แล้วก็เกี่ยวพลังเวทนะ แต่ส่วนตัวผมชอบเวทนะ เออ ผมชอบ การผสมพันธุ์นี่ครับ เราก็สามารถจับคู่สองคลาสนะครับ ที่เป็นคลาสปกตินะ มารวมปั๊บปั๊บ มันก็ได้ออกเป็นไข่ อ่า ประมาณนี้ครับ เอามารวม หรือว่าใช้นี่ครับ อ๋อ ใช้ผลไม้เบอร์รี่ครับ อย่างเงี้ยแปลว่าโหไม่มีการเผาการหมุนเวียนที่ แต่ว่าเกมค่อนข้างซับซ้อนแล้วเนี่ย คือถ้าเราปลูกใช่ไหมครับ เราสามารถเอาต้นไม้เนี่ย ไอเอาผลไม้เนี่ยไปขายได้เพื่อเอาไว้ทำในการ craft ครับ โอ้โห ดูดิ สุดๆ การวิวัฒนาการ เนี่ยครับ ก็สามารถวิวัฒนาการได้ครับ อันนี้เป็นร่างเด็ก อันนี้เป็นร่างโตครับ ไม่อยากให้มันโตเลยดูหน้าสิ แต่ว่าเดี๋ยวก็รอเกมออกมาอีกทีนึงครับ ในส่วนของที่ดินเป็นยังไง นี่ครับ ก็จะแบ่งเป็นสัดส่วน เป็นสัดส่วนต่างๆ ตลาดในเกมก็เป็นตลาดซื้อขายครับ อันนี้ก็น่าจะทราบกันดี อ่ะ โอเคครับ ในส่วนของโทเค็นนะครับ โทเค็นจะใช้เหรียญเดียวนะครับ ก็คือเป็นเหรียญยูนิคอร์นเหรียญนี้นะ แล้วก็ทำการเนี่ยครับ เอายูนิคอร์นไปซื้อนี่ครับ ซื้อ land นะครับ หรือไปซื้อตัวได้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่อยากซื้อพื้นที่ อ่า ก็อาจจะไปแลกแล้วก็ไปซื้อพื้นที่ แต่ว่าผมก็อยากซื้อพื้นที่เหมือนกันนะ เออ จริงๆ การเล่น การเล่นก็ประมาณนี้ครับ เดิมพัน โอ้โห ระบบมันค่อนข้างแบบซับซ้อนนะเนี่ย สุดๆเลยอะดูดิ โอ้โห การขายโทเค็น แผนงาน เดี๋ยวดูเทคโนโลยีก่อนนะครับ Ethereum นะครับ ใช้บน Ethereum อี ที เอช โอ้โห ค่าคอมมหาโหด เอ้ย ค่าแก๊สมหาโหด <laughs> โอ้โห เอาจริงดิ ใช้บนบล็อกเชนนี้เลยเหรอ Ethereum นี่ครับ ด้วยต้นทุนแก๊สที่สูง เราต้องการสร้างผู้เล่นนับล้าน สามารถเล่นได้ทุกวัน ด้วยต้นทุนแก๊สที่สูง เราจึงได้เลือกที่จะใช้การปรับในขั้นขั้นต้น และเราเชื่อว่าอนาคตเนี่ย เราจะตั้งการสนับสนุนเข้าไปในหลายตัว และ อ๋อ คือเขาอนาคตเขาก็จะทำเป็นแบบ เอ็ม เอ็ม โอ ด้วยครับ แบบเปิดโลกไปเลย แล้วก็รวมถึงเศรษฐกิจ คือเกมนี้มันเล่นฟรีไง เออ มันก็เหมือนกับว่าอยากให้คนอ่ะที่เป็นเกมเมอร์เข้ามาด้วย แล้วก็พอเล่นปุ๊บก็เหมือนเติมเกมอะครับ ก็อาจจะเติมนิดๆหน่อยๆได้ แล้วก็คนที่ได้ผลประโยชน์ก็คือคนที่ เออมีเป็นเจ้าของ land อะไรเงี้ยครับ เจ้าของพื้นที่ต่างๆนะครับ หรือว่าขาย NFT หรือให้เช่าอะไรอย่างงี้นะครับ โอ้โห ดูดิ ใช้บนบน <laughs> Ethereum ด้วยอ่ะ แพงอะดิ อันนี้ครับก็เริ่มแรกนะครับ เขาแจกไข่ไปแล้วอะดิ ผม ผม เอ้ย ยังยังพูดผิดพูดผิด โทษทีครับ สิบห้า นะครับ เริ่มวันที่ สิบห้า เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอีกที เดี๋ยวผมจะต้องไปเฝ้ารอนะครับ ไข่ยูนิคอร์นเจเนซิส เย้ สิบห้า แล้วก็การขายที่ดินครั้งแรกนะครับ วันที่ สิบห้า ธันวา โห สงสัยต้องเก็บตังค์รอแล้วนะ <laughs> ต้องเก็บตังค์รอแล้ว หลังจากนั้นนะครับ พอระยะที่หนึ่งผ่านไปครับ ก็จะเริ่มเปิดตลาดนะครับ ในกุมภา โอ้โห นานเหมือนกันนะเนี่ย เริ่มแรกแค่ขายที่ดินเนี่ยเหมือนต้องเอาเงิน คือเราต้องเอาเงินจมถึงสามเดือนเลยนะครับ ต้องคิดดีๆนะ เราต้องเอาเงินเนี่ยไปวางต้องเป็นเงินเย็นเลยนะครับสามเดือนนะครับ เพียงแค่การซื้อที่ดินเฉยๆนะครับ เพียงแค่การซื้อที่ดินเฉยๆนะ ต้องต้องดูตรงนี้ต้องคิดก่อนนะ ไม่ใช่ว่าเฮ้ยซื้อที่ดินแล้วโดด แล้วเปิดนะครับ เอ็ม วี พี กุมภาปีหน้าเลยนะครับ แต่ว่าเปิดเนี่ยมันเป็นแค่การทำฟาร์มนะครับ แต่ว่าการแข่งขันเนี่ยจะมาเปิดทีหลังนะครับ เออ ในส่วนต่างๆเนี่ยก็จะมีการแข่งรถ การเอ่อเผาแล้วก็ย่างนะครับ ก็คือการเผาเหรียญสังคมเนี่ย อ๋อ ในส่วนนี้ก็จะเป็นการเผาแล้วก็ เตรียม เตรียมรัน แล้วก็เป็นเอ่อโหมด อาร์ พี จี ครับ โอ้โห ยาวเหมือนกันนะเนี่ย เดือนกันยานู่นเลยนะครับ ถึงเดือนกันยา แปลว่าเริ่มแรกเนี่ยแทบยังไม่มีอะไรเลยนะ คือซื้อก่อน คือง่ายเงินเย็นเลยเนี่ย ผมว่าเงินเย็นเลยนะเนี่ย เหมือนคล้ายๆ Sandbox อะครับ กว่าจะเริ่มทำนู่นทำนี่นะ โอ้โห ก็ เอาง่ายๆว่าเงินก็ต้องลงไว้งั้นก่อนนะครับ อ่ะ ในส่วนของทีมงานนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนี่ โอ้โห เป็นทีมงานระดับโลกเลยนะครับ สุดยอดจริงๆ เฮ้ย แล้วดูพันธมิตรนะครับ แต่ละคน นี่เป็นไง เออ ใครวะเนี่ย ผมยังไม่รู้จักเลย <laughs> บางคนอาจจะรู้จักนะครับผม แต่ว่าก็เป็น เอ่อ พันธมิตรที่แข็งแกร่ง แล้วก็นี่คือหน้าตาของน้องม้าของเรานะครับ ใครจะเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ NFT กับ Unicorn โอเคครับ สำหรับคลิปวันนี้เนี่ยก็ต้องขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ คุณผู้ชมคนไหนยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ก็อย่าลืมกดกันด้วยนะครับ และขอต้อนรับเข้าสู่ Crypto Unicorn ฟิงฟิงวิ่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 งแห่ อ้าว ก็ สำหรับเกมนี้นะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวมีอะไรอัปเดตนะครับ เกี่ยวกับ ซี ซี Car นะ ก็จะมาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งนะครับ น้องมาก็เท่ดีนะ